1 บาทตราแผ่นดินนะครับซึ่งไม่ตรงยอยักษ์นะครับติขายเพียงนะครับหมื่นเหรียญล้านเดียวครับหมื่นเหรียญครับล้านเดียวครับขายเอาสังคมแบบนั้นแหละครับขายอยากให้แบบมีคนมาซื้อนะครับอยากให้คนที่เขามีเงินล้านนะครับมาเป็นเพื่อนกับตีนะครับมาซื้อของตีไปนะครับ ถ้าเพื่อนๆมี1เหรียญนะครับให้พิมพ์มาบอกเลยนะครับว่ามีนะครับ1เหรียญนะครับถ้าเพื่อนๆนะครับมีเป็น10เหรียญนะครับก็บอกมาได้เลยนะครับว่ามีนะครับ10เหรียญนะครับหรือถ้าเพื่อนๆนะครับมีเป็น100เหรียญนะครับก็บอกมาได้เลยนะครับว่ามีนะครับ100เหรียญนะครับหรือถ้ามีเป็นพันเหรียญนะครับก็บอกมาได้เลยนะครับว่ามีนะครับ1,000เหรียญเนาะแต่ถ้ามีนะครับเป็นหมื่นเหรียญมีเป็นหมื่นเหรียญครับมีเป็นหมื่นเหรียญครับก็บอกมาเลยนะครับว่ามีเป็นหมื่นเหรียญนะครับหมื่นเหรียญนี้นะครับติดขายเพียงนะครับล้านเดียวเท่านั้นนะครับหมื่นเหรียญนี้นะครับติดขายเพียงนะครับล้านเดียวเท่านั้นนะครับส่วนนี้นะครับพันเหรียญนะครับก็ขายเพียงนะครับแสนเดียวเท่านั้นนะครับและก็นะครับพันเหรียญนะครับก็ขายเพียงหมื่นเดียวเท่านั้นนะครับและ10เหรียญนะครับก็ขายออกเพียงนะครับพันเดียวเท่านั้นนะครับและก็เหรียญเดียวนะครับ